yamaha jupiter เวลาถอดนะครับที่เราจะใส่พ่วงข้างนะครับเราต้องถอดเยอะเลยนะครับต้องถอดยูบ็อกด้วยนี่เอาลองยกดูดิ มาแล้วเอาข้างหน้าไม่ออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ลองดูก่อนว่ามันติดยังไงทำไมถึงต้องถอดเนี่ยไอเนี่ยมันเอาไม่ออกครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันติดฮะมันติดคอมาเลยเนี่ย น่ะมันยันนะครับมันยันอ้าวแล้วต้องถอดออกถอดยูบ็อกออกเออ นี่เอาออกมาเลย นะแล้วก็แล้วข้างหน้าเราถึงจะเอาถอดไอ้นี่ออกได้ ครับนี่ถอดข้างหน้าชุดหน้าออก นี่ถึงจะออกได้แบบนี้ครับถอดเยอะครับตัวนี้ถอดเยอะหน่อยนะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ คิดเป็นทำได้นะครับอาจารย์อรัญ นำเสนอ อีกแล้วนะครับยามาฮ่า ขอติดพ่วงข้างนะครับ ยามาฮ่ารุ่นนี้ก็เป็น ชื่อเรียกยากนะครับจูปิเตอร์โอ้ย ซี อาร์ ซะด้วยเอ้ย อาร์ ซี โอ้ย ผมก็ไม่ค่อยคล่องนะครับในเรื่องหนังสือเนี่ย นะ แต่ก็เอามาก็ทำให้นะครับ นี่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เขาว่า รุ่นกระชากหัวใจวัยรุ่นนะครับนะยามาฮ่าตัวใหม่ แต่ก็หลายปีแล้วครับที่ว่าใหม่เนี่ยนะสี่ห้าปีแล้วล่ะ นี่ ลองมาติดพ่วงข้างดูครับคนชอบ นะคนชอบเขาก็ซื้อมา ซื้อมาผมก็ติดไปนะครับนะดูกันนี่ครับ นะ รุ่นนี้ ติดได้นะครับแต่ถอดเยอะหน่อย นะครับถอดเยอะหน่อยจูปิเตอร์ เวลาถอดนะครับที่เราจะใส่พ่วงข้างนะครับเราต้องถอดเยอะเลย นะครับต้องถอดยูบ็อกด้วยนี่เอาลองยกดูดิ มาแล้วเอาข้างหน้าไม่ออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ลองดูก่อนว่ามันติดยังไงทำไมถึงต้องถอดเนี่ยไอเนี่ยมันเอาไม่ออกครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันติดฮะ มันติดคอหมดเลยเนี่ย น่ะมันยันนะครับมันยันอ้าว แล้วต้องถอดออกถอดยูบ็อกออกเออ นี่เอาออกมาเลย นะแล้วก็ แล้วข้างหน้าเราถึงจะเอาถอดไอ้นี่ออกได้ ครับนี่ถอดข้างหน้าชุดหน้าออก นี่ถึงจะออกได้แบบนี้ครับถอดเยอะครับรุ่นนี้ถอดเยอะหน่อยนะ อ่าถอดเยอะหน่อยจะของอย่าบ่นนะครับของไม่หายหรอกเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ โอเคนะครับ นี่นะครับเราจะเชื่อมให้ติดอย่างนี้เลยนี่ไฟมันจะไม่ได้ผ่านรถเลยนะครับ แบตไม่ต้องถอดนะครับอันนี้ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวสองวัน อ้าวแล้วเราก็หูข้างหลังนะครับนี่หูข้างหลังเราก็ทำแล้วนะ เนี่ยทำแล้วเราก็กันไฟมันจะผ่านจากรถเนี่ยเราก็เชื่อมแบบนี้เลย เชื่อมติดอย่างนี้เลยแล้วเราก็มาใส่เนี่ยตีมงอๆนะครับเนี่ยตีมงอๆตัวเนี้ยรุ่นนี้มันจะเป็นตีงอมันก็มองดูแล้วมันก็จะ เอ่ององ่ายกว่าร้อยยี่สิบห้าหน่อยเพราะร้อยยี่สิบห้ามันจะสองงอกสามงอกอันนี้มันงอกเดียว นะเออฉีดน้ำให้ดีนะนี่แล้วก็ใส่ไปนี่เลยนะครับนะอย่ากระพริบตานะครับเวลาเชื่อมอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่เห็น
อย่าหลับตาด้วย
เอออย่าหลับตา <laughs> เออว่ากันไปนะครับเราก็อย่าให้มันเครียดนะเพราะว่าตอนนี้สภาวะไม่ค่อยดีอ้าวเชื่อมเลยครับ นี่ออกมาเป็นไง น้อยมากไปไหม นะเดี๋ยวเราลองเอามาดูนะ โอเคเอาฉีดฉีดเชื่อมเลยเออ เชื่อมเลยแล้วเราลองเอามาดู เอาขามาดูขามาใส่อืม เอาลงแล้วทดลองทดสอบดูได้หรือไม่ได้ถ้าได้เดี๋ยวออกแข็งเลยเชื่อมแข็งเลยนี่โอเคนะครับใช้ได้นะครับนะเราก็วางเป้าให้แบบเกือบแม่นๆหน่อยโอเคนะเอาดูนั้นไม่มีปัญหา เอาละใช้ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวเราถอดออกมาเชื่อมแข็งแรงแข็งแรง อ่าหน่อยนะครับ อาศัยลูกฟุกก็บ้างนะนี่เราก็ยกออกมาเลยครับนี่มาเชื่อมนอกเลยครับเชื่อมนอกแล้วก็เชื่อมกันกันน้ำหุ้มนะเชื่อมข้างหลังก่อน
ครับเดี๋ยวเรา มาใส่ข้างหน้าได้เลยนะครับนะเราทำหูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่นสีกันสนิมเรียบร้อยแล้ว อ่าไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าเพราะกันไว้แล้วสนิม
เอาดูกันอันนี้นะครับไม่ยากไม่ง่ายนะครับแต่ใช้เวลานาน เออฝุ่นครับแล้วก็ใส่เข้าไป ครับนี่ นี่อย่างนี้เลยนะโอ้ถอดเยอะหน่อย นะครับเพื่อความสวยงาม นี่แหละครับ ใส่เข้าไปยันอะไรไหม อ้าวยันยันสายไฟ เอาละครับนี่นะนี่ครับลงครับ เอ๊ะ สวยงามครับ ไปนะครับ ใส่น็อตเข้าไปก่อนเลย อืม
น็อตนับไว้ตัวหนึ่งการเคลื่อนไหว โอ้โหนี่ครับนี่ นะเรียบร้อยนะ หนึ่งอย่าง ผ่านไป เอาแบนมาไปเอ๊ะแบนตัวนี้ไปกับที่มันแบนตัวเล็กหน่อยเอาแบนตัวนู้นนะอยู่ตรงนู้นนะเออ
โอ้เสร็จครับกว่าจะได้แม่ หลายเรื่องครับเยอะแยะมากมาย โอเคครับเดี๋ยวเราใส่หู หูถอดได้เลย ปึ๊บ อ่าหนุน หนุนหน่อยนะครับเราถอดลูกยางออกสิ่งนะครับหนุน ครับถอดออกเลย นี่เรียบร้อยครับลูกยางอยู่นี่อ้าว ปึ๊บปึ๊บลูกยางใส่ไปนี่ครับคืนครับนะครับนี่ปั๊บนี่พอดีเลย ปึ๊บ ครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันนะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับหน้ากลางหลัง เออ jupiter รุ่นนี้นะครับนี่ มาดู หูที่หนึ่งนี่ครับเสร็จเรียบร้อย ถอดเยอะแยะมากมายนะครับเอาใส่แค่นี้เอง หูกลางเป็นไงครับเรียบร้อยครับติดขาตั้งสูตรเดิมนะครับนะ อ่า หูหลังนะครับนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับหูหลังตัวนี้ก็จะทำง่ายกว่าเวฟประวานหน่อยเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับนะหูหลังนะอันนี้เป็นของยามาฮ่า อันนี้นะครับเป็นเทคนิคนะครับผมจะอธิบายให้ดูนะครับถ้าเราการติดตั้งเนี่ยการติดตั้งหูพ่วงข้างเนี่ยครับถ้าเราติดตั้งระยะนะครับระยะห่างกันเนี่ยครับนะยิ่งห่างกันเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจะได้มีความแข็งแรงมากแต่ถ้าเราติดแบบจุดทีๆใกล้ๆกันนะครับนะอันนี้ก็แสดงว่าการยึดเหนี่ยวการการโค้งหรือการแกว่งเนี่ย จะแข็งแรงน้อยกว่านะครับเพราะนั้นให้หาจุดที่ห่างๆที่สุดนะครับแล้วติดตั้งถึงแม้ว่าจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ช่วยความแข็งแรงได้เยอะ นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับนะอ่าการสังเกต นะครับของแต่ละ อ่าช่าง ก็แล้วแต่นะครับนะอ่าถ้าใคร อ่ามีแนวดีกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับยิ่งแข็งแรงกว่านี้เจ้าของที่จะใช้ก็จะได้ทนเขาก็จะได้ชอบนะครับนะ นี่ครับ ตอนแรกเขาว่าเขาจะเอาอ่า ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ มาร้อยยี่สิบห้า ไอ มาแต่วันนี้เขาก็เอายามาฮ่ามาผมก็ตั้งหลักไม่ถูกนะครับนี่พ่วงของเขา นะตอนแรกเขาก็จะใส่แม็กแต่เขามาใส่ซี่ลวด ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้จะได้กำไรน้อยแต่ว่าผมก็จะให้สอยเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูการติดตั้งต่อไป ครับเช็คดูเลยครับ เป็นไงบ้าง
อ๋อ แน่นอน
เออระดับน้ำมันต้องตั้งได้เออ
มันอยู่ที่แก
เออมันต้องตั้งตัวนั้นนะขันไม่แรงอ่ะระดับ ความถี่ความห่างระยะระหว่างรถ ระดับเมตรกลาง ทิมที่โซ่เลยครับมันเปิดบังโซ่อยู่ทิมที่โซ่เลยเท่าไร
สาวหนึ่ง
ฮะ
สาวหนึ่งยี่สิบ
สาวหนึ่งยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งแล้วก็เช็คโซ่ด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้แต่แฮมเสมอก็ยกกันเสมออย่าแฮมเอียงนะ เออให้มันได้ระดับน้ำเลยเหมือนกันแล้วมองล่างลงไป
มันเท่ากันเลย
เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเสมอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวติดข้างหน้าค่อยหันหน้าเข้าโอเค ใช้ได้ นะครับนะพ่วงข้างแล้วก็ตั้งไว้แล้ว ครบนะครับ อ่า โอเคไหม หน้าเหมือนเดิมไหมระดับน้ำขึ้นแค่เส้นนะ เออ ระดับน้ำขึ้นถึงเส้นเลย อืม ใช่ไหมครับ ระดับน้ำขึ้นถึงเส้นเลย ครับรถของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูโอ้โหเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ อ่า นี่ครับ Yamaha Jupiter อาร์ ซี นี่ เรียบร้อยแล้ว ของเราก็จะมีปูพื้นตรงนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นพื้นปีเนียมนี่พื้นปีเนียม ทนทานนะครับพื้นปีเนียมตัวนี้จะเป็นตัวโค้งหน้านะครับหน้าโค้ง นะครับความกว้างตัวนี้จะร้อยเอ่อความกว้างจะหกสิบสองเซน หกสิบสองเซนนะครับความกว้าง ความยาวจะร้อยเจ็ด นะครับเจ็ดเซนอ่าตัวนี้ แล้วแต่ตามสั่งนะครับได้เลย ฝาท้ายเหมือนเดิมครับเปิดได้ ใช้โซ่ นี่ครับ พอเปิดฝาท้ายมาก็จะยาวเมตรสี่สิบเซนได้ ครับนี่ครับพี่กับน้องนะครับ นี่ ลองดูลองดู นี่ครับ คันไหนสวยกว่าใครครับ ลองดูครับคันไหนสวยกว่าแต่ละรุ่นนะครับตัวนี้เป็น Yamaha Jupiter ซี อาร์ อาร์ ซี <laughs> พูดผิดทุกทีเลยแล้วมันจะดังได้ยังไงเนาะเอ้าอันนี้อ่า Honda สองคันนี้นะครับ สวยพอๆกัน โอเคนะครับนะวันนี้ผมก็ได้ดำเนินรีวิว มาให้ทุกท่านได้มีความรู้บ้างนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุน นะครับทั้ง สินค้าพ่วงข้างและก็มาถึง โรงงาน นะครับผมก็จะได้ ทำให้เต็มที่นะครับสำหรับผู้ที่นำรถมาหรือ จัดส่งสินค้าไปให้ นะครับต้องขอบคุณทุกท่านวันนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ